GakuDesu สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาจัดอูฟูฟูด้วยตัวเองบ้างนะครับ โดยปกติแล้วผมก็จะจัดอูฟูฟูกับเหล่าสมาชิกผ่าน Discord แบบไลฟ์สดเนาะ วันนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะมาจัดด้วยตัวเองบ้างนะครับ ก็เหมือนว่าจัดคนเดียวเนาะ ก็เลยหาหัวข้อที่คิดว่าในช่องเนี้ยน่าจะมีแค่ผมนะที่น่าจะคุยคนเดียวรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าด้วยพื้นฐานของช่องผมนะครับ สมาชิกทุกคนก็จะชื่นชอบเป็นโทคุซัตสึหนังแปลงร่างซะส่วนใหญ่เนาะ ดังนั้นก็ไม่ค่อยมีใครจะคุยกับผมเกี่ยวกับกันดั้มสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมจะมาจัดศึกชิงเจ้ายุทธภพ The Best Gundam Series ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนจะเริ่มผมต้องบอกว่าบางเรื่องผมก็ไม่ได้ดูนะครับ เรื่องไหนที่มันเก่าหรือหาดูยากมากๆ ผมก็ไม่ได้ดูนะ ก็ขออภัยแฟนๆรุ่นเดอะรุ่นหนวดด้วยนะครับ ไป Build Diver กับ Hathaway Flat เหรอ อ่ะผมขอเรียก Hathaway นะครับ เพราะว่ามันเข้าปากกว่า ก็ Build Diver เนี่ย ถ้าในจักรวาล Build อ่ะเป็นภาคที่ผมยังไม่ได้ดู Hathaway เองผมก็ถ้าใน movie อ่ะผมไม่ได้ดูแต่ผมอ่านนิยายมา ก็ต้องบอกว่า Hathaway แบบนิยายช่วงต้นนี่คือแบบน่าเบื่อมาก แต่ด้วยความว่า Hathaway มันเพิ่งมาเป็น The Movie ตอนหนึ่งนะเนาะ คือมันมันมีหลายตอนจบแหละ เออ มันเพิ่งมาแค่ part แรกนะครับอ่าเลือกไงดีอะอ่ะผมให้คะแนนตรงที่ว่ามันสานต่อจากจักรวาล ยู ซี แล้วกัน ผมขอเลือก Hathaway ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ Char Counterattack กับ Build Fighter Try ก็เลือกไม่ยากครับ ก็คือโอเคแหละ ในบรรดากันดั้มบิวมันสนุกมันเสพง่ายก็จริงครับ แต่ยังไงก็ต้องเลือก Char Counterattack ครับ เพราะว่ามันคือบทสรุปเรื่องราวของแก๊งอามูโรเล แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของฮาซาเวนะครับ มันคือบทสรุปของมวยคู่เอกอย่างอามูโรเลแล้วก็ชาอัสนาเบิลนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอเลือกชาเคาน์เตอร์ครับ ถ้าบอกว่าเป็นแฟนกันดั้มนะ กันดั้มกับ เอฟ เก้าสิบเอ็ด เหรอ ก็กันดั้มภาคแรกก็ original ครับ ก็ผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรหรอกนะ มันก็คือกันดั้มภาคแรกครับ ส่วน เอฟ เก้าสิบเอ็ด มันก็จะเล่าถึงจักรวาล ยู ซี ในอีกหลายๆสิบปีหลังยูนิคอร์นไปอีกหลังฮาซาเวย์ไปอีก ก็จะเล่าเนื้อหาเป็นเอกเทศของตัวเองครับ แต่ก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวของกันดั้มในภาคหลักอยู่บ้างนะครับ เอาง่ายๆก็กันดั้มในภาคของอามูโรหรือว่าภาคของคนอื่นๆที่ผ่านมากลายเป็นประวัติศาสตร์ในภาค เอฟ เก้าสิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ เอฟ เก้าสิบเอ็ด ก็จะเป็นเรื่องราวของซีบุ๊กกับกลุ่มคอสโบนแวนการ์ดเนาะ ก็ขอเลือกกันดั้มก่อนละกันเพราะว่ามัน original ครับ มันคือจุดเริ่มต้น Victory กับ เอ็ม เอส Team เหรอ Victory เนี่ยมันหาดูไม่ได้แล้ว แล้วผมได้ยินมาว่ามันเป็นภาคที่ dark มากๆ ด้วยความที่ผมยังไม่เคยดูเนาะ ส่วน เอ็ม เอส Team นะเป็นภาคหนึ่งที่ผมก็เรียกได้ว่ารักมากๆนะครับ มันก็จะเล่าอีกคู่ขนานหนึ่งของสงครามหนึ่งปี หรือว่าสงครามในภาคแรกนะครับ มันก็จะเล่าในอีก way หนึ่งก็จะเป็น way ของภาคพื้นดินอะไรอย่างเงี้ย ก็อามูโรกับชาก็ต่อสู้กันบนอวกาศไปอะไรเงี้ย ในส่วนของภาคพื้นดินบนโลกอะไรอย่างงี้ก็จะเป็น part ของ เอ็ม เอส Team นะครับ ก็ซึ้งดราม่าความรักอะไรก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ดูจบแล้วรู้สึกอิ่มเอมครับ กันดั้ม Wing Endless War กับ Seed Destiny เหรอ ด้วยความว่ามันมาแค่ Endless War ครับ ส่วนตัวผมผมมองว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอินกับภาค Endless War สักเท่าไหร่ ผมชอบ Wing ในเวอร์ชันซีรีส์มากกว่านะครับ แต่ Destiny เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือบทสรุปเรื่องราวของ Seed ได้ดีอะครับ ก่อนที่มันจะสมบูรณ์แบบมากๆใน Seed Freedom เนาะคือยังไงอะผมชอบภาค Seed อะยังไงผมก็ต้องขอเลือก Destiny นะ ผมชอบภาค Seed ใน part ของการเล่าเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน Wing อะผมชอบในภาพลักษณ์ character ความคลาสสิกเนาะอนิเมะจะไหนอนิเมะจะไหนอิซึกินะกิมุซึกับ Thunderbolt อ๋อมันเลือกยากทั้งคู่เลย มันเป็นภาคที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบทั้งคู่เนาะอ่า Double Zeta นะก็จะเล่าต่อจาก Zeta ทันทีเลย แต่ในช่วงแรกมันก็จะเล่นติดตลกขายขำอะไรเงี้ย ก่อนที่จะมาเข้าร่องเข้ารอยจริงๆก็ช่วงกลางเรื่องนะ ส่วน Thunderbolt อ่ะเขาพยายามจะเล่าคล้ายๆ เอ็ม เอส Team ก็คือเล่าเรื่องในภายในสงครามหนึ่งปีของอามูโรกับชา แต่จะเล่าในอีกอ่า colony หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเหมือนก็ไม่รุ่งนะ กลายเป็นว่ายกให้ Thunderbolt เป็นแบบเอกเทศไปเลยแบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ยู ซี เลย ก็ถ้ามาคู่นี้ก็ขอยกให้ Double Zeta ละกัน เพราะว่าอย่างน้อยใน part หลังของมันมันก็ยังทำออกมาได้ดีครับ อือหืออาย
Jesus.
เซต้ากับอ่ากันดั้ม The Origin ก็ The Origin จะเล่าถึงเรื่องราวของชาอัสนาเบอร์อย่างนี้แล้วกันอืมว่าประวัติเขาเป็นมายังไงแบบเขาแบบต้องพบเจออะไรกว่าที่เขาแบบจะมาเป็นเหมือนในภาคแรกนะครับ ส่วนเซต้าก็จะเล่าเรื่องหลังจากภาคแรกกี่ปีวะ ประมาณ เจ็ดแปด ปีครับ ก็จะพูดถึงกลุ่มทีทานกับเอลโก้เนาะในจักรวาล ยู ซี ผมชอบเซต้ามากที่สุดแล้วผมขออภัยแฟนๆชาจริงๆนะ แต่ยังไงผมมองว่าเซต้ามันสมบูรณ์แบบและยอดเยี่ยมมากๆในหลายๆเรื่องนะครับ วิงกับ G กันดั้มก็เป็นกันดั้มที่มาในต่อเนื่องกันเลยเนาะก็คือตอนแรกมันก็ดำเนินในจักรวาล ยู ซี นะก่อนที่การมาถึงของ G ก็จะหลุดพ้นจากจักรวาล ยู ซี เนาะก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ดำเนินอยู่ในเรื่องราวของตัวเองนะครับ แต่ G อ่ะจะไม่ได้พูดถึงการเมืองสงครามอะไรขนาดนั้น G มันจะพูดถึงการประลองยุทธการต่อสู้กันโดยใช้กันดั้มนะครับ เพื่อหาแบบเป็นหนึ่งเอาง่ายว่าศึกชิงเจ้ายุทธภพแต่ใช้กันดั้มครับ ก็จะเป็นแนวต่อสู้กับกำลังภายในเลยส่วนวิงอ่ะผมชอบมันใน part ของภาพลักษณ์ภาพจำตัวละคร เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเข้าสู่การเป็นแฟนกันดั้มเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเข้าสู่การต่อกันพา มันเป็นเรื่องที่ส่งอิทธิพลอะไรหลายๆอย่างให้ผมมีความชอบให้กับกันดั้มจนถึงทุกวันนี้ ยังไงผมก็ต้องเลือกวิงครับ โอ้ Seed Destiny กับ Hathaway Fat Hathaway ในช่วงแรกมันน่าเบื่อจริงๆนะ ผมผมพูดเลยว่า Hathaway ช่วงแรกมันน่าเบื่อจริง ซึ่งผมไม่ได้ดู movie นี้เพราะว่าผมรอให้มันออกมาจนจบก่อนแล้วผมค่อยไล่ดูทีเดียว แต่ผมอ่านนิยายมาแล้ว ยังไงผมก็ขอเลือก Destiny ไว้ก่อน เพราะว่า Destiny มันก็ยังมีเรื่องราวอะไรที่มันยังสนุกถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็สนุกนะครับ กันดั้มกับ เอ็ม เอส Team เนาะก็เรียกได้ว่าเนื้อหาแม่งขนานเหมือนกันเลย เรื่องนี้กันดั้มผมให้ที่มันความคลาสสิกแล้วกันเออเนื้อหาอะไรมันคือจุดเริ่มต้นความคลาสสิก แต่ถ้าถามความชอบจริงๆยังไงผมก็ต้องขอเลือก เอ็ม เอส Team ว่ะ ผมอินมากกว่าเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะมันเล่าเรื่องของความรัก มันเล่าเรื่องของหัวหน้าลูกน้องอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตอนจบก็ทำออกมาได้แบบว่าประทับใจครับ ค่อนข้างประทับใจ Double Zeta กับ Char Counter อันนี้เลือกไม่ยากเลย <laughs> คือ Char Counter อ่ะอย่างที่ผมบอกนะว่า ถ้าดูกันดั้มดูเซตาดู Double Zeta อะไรพวกนี้มาแล้วดู เอ็ม เอส Team ดูอ่า Stardust Memory ดูอะไรต่างๆนานาแม่ง Char Counter คือบทสรุปของอะไรพวกนั้นนะครับ ยังไงก็ต้องเลือก Char Counter ว่ะ อืม สองเรื่องที่ผมรักมากๆต้องมาเจอกันเหรอวะ ผมจะตัดสินคู่นี้ยังไงดีเนี่ย ผมตัดสินในความประทับใจแล้วกัน วิงอ่ะผมชอบเพราะว่ามันมันส่งอิทธิพลให้ผมแบบเข้าสู่วงการกันดั้มอ่ามันส่งให้ผมแบบชอบกันดั้มมันส่งให้ผมชอบกันพาอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่พอผมไล่ดูเนื้อเรื่องของมันแล้วอ่ะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องของวิงมันสนุกอะไรมากมายขนาดนั้น กลับกันเซต้าผมดูเพราะว่าแบบก็อยากรู้เรื่องจักรวาล ยู ซี ก็เลยดูแล้วมันเก่ามากๆนะครับ คนต้องเข้าใจ ผมทำใจในการที่จะดูมันนานมากๆนะ แต่พอผมดูจบ ห้าสิบ ตอนแบบครบอะโอ้โห ผมได้รับอะไรที่แบบประทับใจมากๆ มันเป็นเนื้อหาที่สนุกแล้วผมรับรู้ได้เลยว่าเซต้านี่แหละคือเรื่องที่ส่งอิทธิพลให้กับกันดั้มยุคหลังๆอีกหลายๆภาคต่อจากนี้นะ ยังไงผมก็ต้องขอให้เซต้ามันขึ้นหิ้งจริงๆว่ะ ชาเคาน์เตอร์กับ เอ็ม เอส Team ยังไงก็ต้องชาเคาน์เตอร์อยู่แล้วครับ แต่ชาเคาน์เตอร์มันจะสมบูรณ์แบบมากๆ ถ้าคุณอ่านนิยายนะ ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างอะไรกับอนิเมะแบบภาพยนตร์นี้ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะทำคลิปอธิบายข้อแตกต่างของชาเคาน์เตอร์แอทแทกเวอร์ชันภาพยนตร์กับเวอร์ชันนิยายให้ฟังนะ เวอร์ชันนิยายจะเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับ เอาง่ายๆว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ชาเคาน์เตอร์ควรจะเป็นนะครับ อืม ก็ยังไงก็ต้องขอเลือกชาเคาน์เตอร์ไว้ก่อนเนาะ Destiny กับ Zeta ก็ขอเลือก Zeta ครับ เพราะว่า Destiny อย่างที่ผมบอกมาช่วงต้นนะว่ามันจะค่อนข้างมีปัญหาในการเล่าเรื่อง เอาง่ายว่ามันมีการเปลี่ยนบทในช่วงกลางๆเนาะ แต่มันก็ทำออกมาได้ดีนะครับ มันก็ทำออกมาได้สนุก แต่ Zeta นี่คือมันแบบ ถ้าไม่ติว่ามันเก่าแล้วทัศนคติของคนสมัยนั้นที่มันดูแบบแปลกๆ ขัดกับหลักความสมเหตุสมผลในสมัยเนี้ย เซต้าแม่งยอดเยี่ยมทุกอย่างเลยเว้ย ข้อเสียของเซต้าอย่างเดียวก็คือคุณจะงงมากถ้าคุณไม่ได้ดูกันดั้มภาคแรก อันนี้แหละคือข้อเสียของเซต้า แต่ถ้าคุณดูกันดั้มภาคแรก ผมว่ายังไงคุณก็ต้องชอบเซต้ามากกว่า Seed Destiny ว่ะ อื้อหือ แม่งเป็นภาคที่แบบมวยถูกคู่มากๆเลย คือสมศักดิ์ศรีคู่ชิงจริงๆนะระหว่าง เซต้ากับชาเคาน์เตอร์ เอาง่ายว่าชาเคาน์เตอร์มันจะมีความน่าเบื่อในช่วงหนึ่งชั่วโมงแรก มันจะเป็นการพูดคุย มันจะเป็นการ discuss กันใน part ของการเมืองสงครามหนักมากๆนะครับ ถ้าใครทนดูชั่วโมงแรกไม่ไหวก็อาจจะปิดทิ้งไปเลยก็ได้ และอย่างที่ผมบอกอะชาเคาน์เตอร์มันจะสมบูรณ์แบบมากๆใน part ของนวนิยายเนาะ แต่เซต้าก็อย่างที่ผมบอกเหมือนกันว่าถ้าไม่นับความคิดทัศนคติป่วยๆของคนในยุคนั้นนะ กับถ้าคุณไม่ได้ดูกันดั้มภาคแรกมาอะไรเงี้ย เซต้ามันมันชนะครับ ยังไงมันก็ชนะ ชาใน part ของเซต้ากับอามูโร่ใน part ของเซต้าผมชอบมากกว่าใน part ของชาเคาน์เตอร์ครับ คือชากับอามูโร่ในเซต้าเขาดูแบบร่วมมือกันอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นภาพที่แฟนๆกันดั้มแบบเห็นแล้วมันกรี๊ดมากๆครับ คือแบบโอ้โหสองสองคู่ปรับในภาคแรกคือร่วมมือกันในเซต้าอย่างเงี้ย แล้วชาอัสนาเบอร์มีบทเด่นมากๆในเซต้าเรียกได้ว่าเป็นตัวเอกในเซต้าเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วผมค่อนข้างที่จะชอบบทชาในเซต้านะ ก็ก็ก็ขอเลือกเซต้าแล้วกันครับ และอีกอย่างเซต้าคือเรื่องที่ผมชอบที่สุดแล้วในจักรวาล ยู ซี เนาะ คือมันสนุก มันเข้มข้น มันดราม่าจัดเต็ม แล้วมันมันแสดงออกถึงความสูญเสีย มันเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แก๊งตัวเอกแม่งแทบจะตายห่าหมดนะครับ ก็คงจะเป็นอิทธิพลอย่างหนึ่งที่ส่งต่อมาในยุคหลังๆเช่นกันนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเซต้าครับ อ่า โอเค ศึกชิงเจ้ายุทธภพของผมก็ ก็ ก็คงเป็นเซต้านั่นแหละครับ ก็ดู อันดับอื่นๆ เนี่ย ขนาดคนอื่นๆนะอัตราการชนะเซต้าไม่ยังอยู่สูงสุดเลย อัตราแชมป์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมผมถึงบอกว่าผมคงไม่ได้คิดไปคนเดียวหรอกว่าเรื่องนี้มันยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์แลกเปลี่ยนได้นะครับว่าชอบภาคไหนที่สุดเพราะอะไรอะไรยังไงนะครับก็ถ้าใครอยากให้จัดคอนเทนต์แบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมารอดูว่าอูฟูฟูใน อี พี ถัดไปผมจะทำอะไรและทุกคนอยากให้ผมจัดอูฟูฟูใน topic อะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับถ้าเรื่องไหนมันน่าสนใจจริงๆผมก็อาจจะไลฟ์สดจัดกับเหล่าสมาชิกใน Discord เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ